กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์ครัวคุณย้งวันนี้เราขอเสนอแกงบวดรวมมิตรขนมไทยโบราณจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ ฟักทองนะจ๊ะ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  กล้วยน้ำว้าจ้า ถั่วดำนะจ๊ะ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  สาคูเม็ดใหญ่จ้า และก็มะพร้าวอ่อนสดๆจากไร่จ้า นี่นะฮะ จุ๊บจุ๊บจับจับเลยจ้า เราจะนำถั่วดำไปแช่น้ำอย่างน้อย6ชั่วโมงแล้วนำไปต้มให้สุกก่อนจ้า เราจะนำสาคูเม็ดใหญ่มาต้มก่อนนะฮะการต้มสาคูเม็ดใหญ่เนี่ยต้องหมั่นคนบ่อยๆ เพราะว่าถ้าเราไม่คนเนี่ยมันจะติดก้นหม้อนะจ๊ะก็ใช้เวลาสัก 20-30 นาทีจนสาคูสุกจ้า มะพร้าวขูดนำมาคั้นกะทิและกรองให้เรียบร้อยจ้า นี่นะฮะ ตั้งหม้อใส่น้ำกะทิเติมน้ำสะอาดลงไปเล็กน้อยแล้วนำฟักทองใส่ลงไปเลยจ้าแล้วก็ตามด้วยถั่วดำที่ต้มสุกแล้วนะจ๊ะใส่ลงไปเลยจ้าเราจะต้มสองอย่างนี้ก่อนจ้า จากนั้นเราจะนำเนื้อมะพร้าวอ่อนใส่ลงไปเลยจ้านี่นะฮะกลิ่นนี่หอมหอมนะฮะมะพร้าวน้ำหอมนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะใส่ลงไปเลยจ้านี่นะฮะจุ๊บจุ๊บจับจับแล้วจ้า รอจนน้ำเดือดผุดผุดผุดเราก็จะนำกล้วยน้ำว้าที่หั่นไว้ใส่ลงไปเลยจ้านี่นะฮะจุ๊บจุ๊บจับจับเลยจ้า ดุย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  และสำหรับการทำขนมแกงบวดต่างๆเนี่ยการเคี่ยวกะทิเนี่ยไม่ต้องให้กะทิแตกมันนะจ๊ะ พอฟักทองและกล้วยของเราสุกได้ที่แล้วเราถึงจะเติมสาคูเม็ดใหญ่ที่ต้มสุกแล้วใส่ลงไปเลยจ้านี่นะฮะจุ๊บจุ๊บจับจับเลยจ้า และเราจะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนี่นะฮะตามความชอบเลยจ้า เราจะใส่น้ำตาลมะพร้าวที่หลังนะฮะเพราะว่าถ้าเราใส่ก่อนเนี่ยน้ำตาลมันจะรัดกับ ฟักทองก็จะทำให้ฟักทองกับกล้วยเนี่ยสุกยากขึ้นจ้า ก็เรียกได้ว่าอันนี้เป็นเทคนิคสำคัญเลยในการทำแกงบวดจ้า เตรียมยกขึ้นโต๊ะครับ กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้า แกงบวดรวมมิตร ขนมไทยโบราณหอมๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปทำอาหารง่ายๆอย่างนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งอ้อและอย่าลืมช่วยดูเป็นกำลังใจให้ท้ายคลิปด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ ไปละกิ๊บกิ๊บไปละกิ๊บกิ๊บหอมกุ่น